กับพี่ชายทุกๆคนนะคะที่เข้ามานะคะ พี่ธนพันธ์บอกว่าสวัสดีไอ้ไก่น้อยนะจ๊ะ ฝนตกฝนตกพี่นะคะ ขอบคุณเด้อขอบคุณอายทั้งสามด้วยจ้าเด้อพี่อายัดก็บอกว่าไก่น้อยสวัสดีครับนะคะ ฝนตกนะคะแรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว พี่ธาดาพันธ์วันนี้น้องลินจะไป กฐินนะคะของวัดธรรมกายเป็นวัดสาขาย่อยของวัดธรรมกายที่ปักนะคะ วันนี้ก็เลยไม่ได้ลงไป ดูโบสถ์เนาะวันนี้เขาเสร็จเป็นบางส่วนแล้วแหละนะคะเป็นหน้าที่ของช่างเฉพาะแล้วนะคะ แต่ก็น้องลินก็จะเข้าไปช่วยหลวงปู่นะคะถ้าหลวงปู่มาน้องลินก็เข้าไปช่วย เหมือนเดิมนะจ๊ะ จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณ พี่หยัดนะคะขอบคุณพี่ธาดาพันธ์ขอบคุณพี่ไก่น้อยนะจ๊ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากพี่ชายที่ทำให้น้องได้สู้ต่อไปนะคะพี่ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ จริงๆมันก็มีช่วงเป็นช่วงนั่นแหละที่เรา เนาะจริงๆค่ะไม่อยากจะพูด มันเหนื่อยมันเครียดหลายๆอย่าง ก็เลยไม่อยากจะ ทั้งเน็ตทั้งอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะก็เลยไม่อยากจะไลฟ์ด้วยนะคะ เราพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อเรา ขอบคุณกำลังใจจากพี่ชายธดาพันธ์มากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ สู้ค่ะพี่ มันหลายๆอย่างหลายๆปัจจัยนะพี่ธาดาพันธ์หนูก็มันไม่ใช่ คือเราเล่าไปมันก็ไม่มีใครรับรู้กับเราเนาะมันอยู่ที่ตัวเราเองอะค่ะพี่ น้องก็จะสู้ต่อไปแหละพี่สู้เพื่อครอบครัวของน้องเนาะ สู้เพื่อลูกสาวสองสาวของหนู กำลังใจหนูอยู่กับลูกนั่นแหละพี่เอ้ยพี่ธาดาพันธ์ ทำทุกวันนี้ก็เพื่อลูกแหละพี่ธาดาพันธ์ เพื่อลูกสาวสองคนของหนู สงสาร
กูวีก็คงไม่น่าไปหรอก กูวีอ่ะที่แกว่าจะไปไม่ไป
เลี้ยงลูกคนเดียวมา10 ปีก็เลี้ยงมาแล้วพี่ธาดาพันธ์
แล้วผมพาไปด้วย ผมอยากไปต้องพาไป
เมื่อคืนนี้ก็โทรหาลูก ลูกสาวคนที่เขาเข้ามหาลัยเขาก็ทำงานส่งเขาเรียนเขาก็บอกว่าแม่หนูยุ่งอยู่เขาบอก ไอ้คนเล็กก็ โทรไปบอกเขาบอกจะเปิดเทอมวันที่29นี้ ได้รองเท้าใหม่รองเท้านักเรียน บอกว่าใส่ไม่ได้แล้ว เพราะว่าคนเล็กตัวเขาใหญ่มากเลยพี่ธาดาพันธ์โอ้โหเท้าก็ใหญ่สูง170อ่ะพี่ ฝนตกหนักเรื่อยๆเลยพี่ อากาศเป็นไงบ้างคะพี่ธาราพันธ์ทางนู้นร้อนหนาว ฝนไหมทางนี้ทั้งฝนทั้งหนาวทั้งร้อน ตามฤดูเลยพี่ โอ้เห็ดเห็ดเห็ด